ทำนายความฝัน ทำนายความฝันฝันเห็นวัด ฝันเห็นวัดที่อยู่บนสวรรค์แปลว่าอะไร คนที่ฝันเห็นวัดอยู่บนสวรรค์เนี่ย ตามจริงแล้วอ่ะคือคนที่กำลังจะหมดอายุไขนะ คนที่กำลังจะหมดอายุไข คนที่ใกล้จะตาย คนที่กำลังจะตายเนี่ย ส่วนใหญ่จะชอบฝันเห็นสวรรค์ ฝันเห็นเทวดา ฝันเห็นบ้าน ฝัน คนที่ชอบฝันเห็นบ้านของตัวเองบนสวรรค์ ฝันเห็นวัดบนสวรรค์ ฝันเห็นวิมานเนี่ย ส่วนใหญ่อะจะป่วยตายในภายหลัง อย่างอนาบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย ก่อนจะตายอ่ะท่านก็ฝันเห็นวิมานของตัวเองบนสวรรค์ นะคะ คนที่ฝันเห็นวิมาน คนที่ฝันเห็นวิมานของตนเองบนสวรรค์ ฝันเห็นวัดบนสวรรค์เนี่ย คือกำลังจะหมดอายุไขอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรไปต่ออายุไขอะค่ะ ควรปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญไถ่ชีวิต โคกระบือ ไถ่ชีวิตสัตว์ เราจะดูดวงโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการทำบุญนะ คุณควรจะทำบุญเยอะๆ จะสมหวังในความรักนะคะ จะสมหวังในความรัก คุณควรจะทำบุญเยอะๆ มีคนอิจฉาค่ะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ อันนี้แปลว่าโดนนินทาว่าร้าย มีเกณฑ์ป่วยด้วยโรคติดเชื้อทางสายเลือด มีเกณฑ์ติดเชื้อทางกระแสโลหิต ส่วนไพ่ใบนี้เหมือนคุณอะแบบ ชอบคิดมากอะไรสักอย่างอะเป็นโรคซึมเศร้าอะ ฝันเห็น วัดบนสวรรค์เนี่ยหมายความว่าคุณอะชอบเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิดมาก มีคนอิจฉาริษยาที่คุณโดดเด่นกว่า คุณเลยโดนนินทา ให้ระวังติดเชื้อ ให้ระวังติดเชื้อไวรัส ภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณกำลังอ่อนแอ คุณทำงานหนักมากเกินไป แต่คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานนะ อันนี้มีคนมาจีบค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ควรทำบุญอะไรอะไรจะดีขึ้น ควรรีบทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งดีๆก็จะตามมาค่ะ มาดูกันต่อนะคะ จะได้เงินค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะคะ จะทำการค้าทำธุรกิจเงินทองเนี่ยได้เยอะเลยแหละ อาจจะมีคนมาหลอกคุณอะหลอกเงินอะหรือมีคนอะมาชวนคุณไปทำงานด้วย จะมีคนมาชวนคุณไปทำงานด้วยอะ แต่ว่าเขาแบบเหมือนมาหลอกอะ เขาเรียกว่าให้ระวังมิจฉาชีพ จะต้องระมัดระวังมิจฉาชีพเข้ามาหลอก มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการหาความรู้ การกลับไปเรียนหนังสือ การเรียนต่อ การกลับไปเรียนอะไรเพิ่ม อาจจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม เรียนคอมพิวเตอร์เพิ่ม จะได้คืนดีกับแฟน จะได้คืนดีกับคนรักค่ะ เลขนำโชคนะคะ 2552 ค่ะ 2552 ค่ะ อันนี้จะได้คืนดีนะคะ จะได้คืนดีกับแฟนเก่า ได้คืนดีกับเพื่อนเก่า มีเกณฑ์อาจจะได้กลับไปเรียนหนังสือต่อ แต่ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพหรือคนที่เข้ามาตีสนิท เพราะหวังหลอกลวงนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ